หลายคนที่ใช้ Discord อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะเขาทำสีอย่างนี้ยังไงนะครับ เวลาส่งมาในแชทนี่นะครับ เปลี่ยนสีแบบนี้เลยทำได้ง่ายๆแบบนี้ครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ Google ก่อนนะครับ จากนั้นในส่วนของช่องค้นหาเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์คำนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำนี้ขึ้นไว้ตรงกลางจอตัวใหญ่ๆนะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็กดค้นลงไปได้เลย จากนั้นเข้ามาที่เว็บนี้ครับผม เว็บแรกนะครับที่เป็นเจ้าน้องหมาป่าอันนี้นะครับปึ๊บ ในส่วนของตรงนี้ให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะทำลงไปได้เลยนะครับในตัวอย่างผมจะพิมพ์คำว่ายังไงนะครับ แบบนี้ แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษให้ดูด้วยนะครับ ว่าเขาใช้ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคำว่ายังเนี่ยเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ผมก็จะคลิกแบบนี้เลยเดี๋ยวต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า FG ตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวสีฟอนต์นะครับ หรือสีตัวอักษรนั่นเอง ส่วน BG ตรงนี้นะครับ ก็คือพื้นหลังนะ ถ้าเกิดอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราต้องการแค่ส่วนไหนเนี่ยเป็นสีไหนเนี่ยให้เราลากคุมส่วนนั้นนะครับ แล้วก็มากดที่สีนั้นได้เลยปึ๊บอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ และในส่วนของพื้นหลังก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้ตรงไหนมีพื้นหลังเนี่ยให้ลากคุมตรงนั้นนะ แล้วก็มากดเปลี่ยนสีแบบนี้จึ๊บแล้วลองคลิกออกดูของผมเนี่ยสีมันจมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีขาวให้ดูแบบนี้นั่นเอง และเราก็ทำต่อไปเลยครับผมว่าเราต้องการใช้สีอะไรบ้างนะครับ แบบนี้นะครับทีละตัวอย่างนี้เลย เมื่อเราทำข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเจอกับคำว่าปุ่ม copy text ตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้ให้เรากดมานะครับถ้าเกิดเราไป copy เฉยๆอย่างนี้เนี่ย เวลาเราไปวางที่ Discord เนี่ย มันจะเป็นแบบตัวหนังสือเปล่าๆอย่างนี้นะ มันจะไม่ไปด้วยนะครับสี ให้เรากดที่ปุ่ม copy text ครับผม แล้วก็สับไปหน้า Discord จากนั้นกด Ctrl V ได้เลยครับผม เขาจะขึ้นเป็นอักษรแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เราก็กด Enter ส่งไปเลยปุ๊บ แล้วเขาก็จะขึ้นข้อความตามที่เราได้ทำสีแบบเมื่อกี้เลยครับผม แบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม ตรงเป๊ะ ใครลองเอาไปทำแล้วเป็นยังไงเนี่ยมาพูดคุยกับผมได้นะครับ และใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ